สวัสดีครับทุกท่าน พอดีก็ออกป่านะครับ วันนี้หยุดนะครับ มาหาส่องนกกระจาบทองนะ พอดีเห็นกระจาบหัวเหลืองนะครับผมกระจาบอกลายอะไรเงี้ยกระจาบธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับผมทำรังอยู่ใกล้ๆรังมิ้มนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทำไมกระจาบถึงมาทำรัง หรือว่ามิ้มมาทำรัง แตนมาทำรังใกล้กระจาบ อันที่จริงแล้วเนี่ยมิ้มมาทำรังก่อนแล้วนะครับ อย่างในคลิปเนี้ย นะครับผมผึ้งหลวงก็เหมือนกันผึ้งหลวงพอผึ้งหลวงไปทำรังเนี่ย นกกระจาบเห็นเนี่ยก็จะไปทำรังเหมือนกัน เพื่ออาศัยเนี่ย ให้ผึ้งหลวงนะครับ หรือว่ามิ้ม คอยป้องกันคุ้มภัยว่างั้นเถอะนะครับ ความคิดของกระจาบเนาะอันนี้ ในความรู้สึกที่เราเจอมาประจำนะครับ ก็คือว่าจะให้ ถ้าใครมาทำรังทำร้ายรังข้าเนี่ย เจ้าจะต้องผ่านด่านก่อนว่างั้นเถอะนะครับ ประมาณนั้นไม่ว่าสัตว์หรือคนหรืองูนะครับผม มันก็เป็นที่มาของการทำรังตามรังต่อรังแตนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นนกที่ฉลาดนะครับผม ก็มีหลาย ๆ ท่านบอกว่าเฮ้ยอยากได้รังไปแขวนบ้านไม่ได้นะครับ ทั้งรังทั้งตัวนกเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ มีหลาย ๆ ท่านที่เอาไปแขวนบ้านนะครับ บางคนก็ไม่รู้นะครับ หรือรู้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ก็ลองค้นดูนะครับผม แต่กระจาบเป็นนกคุ้มครองเป็นสัตว์คุ้มครองแน่นอนนะครับผม